กับสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนำไหน ชาแนล นะครับ ตอนนี้แอดมินก็ยืนอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นนะฮะตอน สี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงนะครับ เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ขบวน รถธรรมดานะครับ ที่ สองห้าสี่ ต้นทางหลังสวน ไปทางธนบุรีนะครับ กำลังจะเข้าจอดที่ ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ เราจะเห็นว่าเปิดไฟไกลๆนู่นเลยนะครับ กำลังจะ เข้าจอดที่ชุมทางแห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ ที่ติดตามช่องหนอมไหน ชาแนล นะครับ ก็ จะได้เห็นนะครับ รถธรรมดาที่ สองห้าสี่ นะครับ เคลื่อนตัว ออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ กำลังจะมุ่งหน้ามาที่ชุมทางหนองปลาดุก ครับ ตอนนี้ขบวน สองห้าสี่ นะครับ เข้ามา ใกล้สถานี ชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ ใกล้ชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ ขบวน สองห้าสี่ ต้นทางหลังสวนไปทาง ธนบุรีนะครับ วันนี้ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ นี่นะครับทำขบวนโดย Alsthom สี่สี่ศูนย์เก้า นะครับ นี่นะครับ จอดที่ชุมทางหนองปลาดุก เดี๋ยวผมจะขึ้นขบวนนี้ โอ้ ต้องขึ้นอีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็นตู้ของเจ้าหน้าที่ อยู่ด้านหน้าเลยนะ